ถ้าถามผมนะ
ครับ
แท้
เท้ไหม
อ่า แต่มันไม่ตรงไอพิมพ์ที่เขาเล่นกันอะ แขวนได้โอ้โหขายจะยากอันนี้องค์เท่าไหร่ครับ
ขายได้ไหม
โอ้โหแจ๋วเลยเอาเก้าอี้นั่งเลยสามองค์ร้อยเนี่ย
ขาย
เยี่ยมโอ้โห สโลแกนนี้ไม่ธรรมดาขายให้หมด
Okay.
อาจารย์วราไหมอาจารย์
โอ้โหพระใหม่เล่นไม่เป็นเลย
นี่อาจารย์เล่นอยู่
ขอเลยขอเก่าไว้ก่อน
เล่นอยู่อาจารย์วรา
ไอ ไอที่เล่นเนี่ยคือมันเหมาติดมาไงเราก็ให้ถูกๆไป
อืม หายากด้วยทีนี้
ขอเก่าไว้ก่อน
พอทูบพอทูบหายาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นับองค์ได้อาจารย์
หืม
นับองค์ได้มั้ย
อย่าไปนับทำไมล่ะเอานี่ก่อนหนึ่งองค์
อืม
อืมกี่บาทเนี้ย
กูเหรียญเอาไปสามพันด้วยกันอาจารย์
อันนี้ขาแข็งไม่ได้ดิ มันต้องอ่อน
ขาโอน
อันนี้ขาตรง
ขาโอนมันแพงนะอาจารย์
ใช่อันนี้ขาตรง
ขาโอนนิยมนะ
เอานี้แล้วกันคู่นี้สองพันห้าแล้วกัน
คู่ไหนอาจารย์
นี่ไง ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านหน่อย
เอาแบบนี้อาจารย์
เอาแบบนี้เลยเหรอ
คู่นี้เอาไปสามพัน
โอ้โห
นี่อาจารย์ตีองค์นี้ตีสามสิบห้าอาจารย์โอ้มืออาจารย์ขายได้ห้าสิบอยู่แล้ว
เนี่ย ชอบพูดอย่างเงี้ยลองไปขายเองไหมล่ะเออ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถ้าถ้าถ้าลองไปขายเองนะเดี๋ยวขายไม่ได้ก็มาขายผมราคานี้เราอย่าไปเอาตามเขาเลยเพราะแต่ละคนทางไม่เหมือนกัน ใช่ไหม ซื้อที่เราชอบดีกว่าเอาให้เหลือค่าน้ำมันกลับบ้านหน่อย
ปูเหรียญปูเหรียญมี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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้
ไหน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 
อ่านี่ปูเหรียญจิ๋ว
ไหนไหนไหน
อ่าปูเหรียญดูง่ายหมดเลยจ้ะ แล้วก็คนนาคสีโลหะ ไอเนี่ยอันนี้อันนี้คนชื่นป่ามุนี
ไหนอ่ะ เอาพ่อหน้าดีกว่า
คนนาคเดี๋ยวนะอ่านี่อาจารย์เบสิกเลยดูง่ายจัด
โอ้โห เอาเป็นเหรียญได้ไหม เอาคู่นี้ดีกว่าเท่าไหร่อ่ะ
คู่นี้เอาจานไปสามสิบแล้วกัน
ได้ เอายี่สิบแปดแล้วกันเอา
โอ้ยจาน
นี่อ่ะได้ค่าได้ได้เลี้ยงกาแฟมัน
เยอะหน่อยโอ้สามสิบสามสิบสามสิบ
เอายี่สิบแปดนั่นแหละนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปประมูลเข้าไปประมูล
โอ้ไม่ไม่ต้องเลยผมซื้อเก็บผมไม่ค่อยประมูลหรอก อ่ะเท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่ครับผม ไหนอะอ่ะเดี๋ยวผมใส่เพิ่มไปอีก จะได้ได้เยอะๆใจเย็นครับ อันนี้เขายังเล่นเป็นปูเขียวอยู่ไหมครับ พวกเหนือดีพวกนี้แต่เราไม่รู้ที่ นั่นเหนือดีมีอยู่สององค์ปู่พรมมาปะ อันนี้ใช่ปู่พรมมาไหมฮะ
ไอ้ไอ้ทวดผมไม่รู้เขาเขียวเขาแดงแล้วผมยังไม่ได้
เนี่ยอันเดียวกันหมดเลย
ว่ารักษาไหมเหรอ เป็นฤาษีไอ้นะที่ว่าอยู่ที่ว่าเป็นเป็นหมอคุกไหมเหรอ
ชอบเนื้อจังเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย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 เหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ย เชอไม่รู้ที่เลยครับเท่าไหร่ครับ
เนี่ยเมื่อกี้อันนี้อันนี้ผมบอกไงกี่ร้อยแล้วสี่สามร้อย
ได้หมดแล้วพี่ตีรวมเลยครับไม่ต้องซีเรียสเลยครับ ได้
ผมได้ คิดเนี่ยห้าพันดี
ห้าพัน สามพันได้ไหมพี่
สามพันก็สามพัน
ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมดูป้าเลี่ยมทองหน่อย
ไม่ได้ไม่เลย
ซิปใส่
ท่านท่านห้าพัน
พี่วงเท่าไหร่ลูกพี่ ลูกพี่
ห้าพัน
วงเท่าไหร่เนี่ย
เอาเอาไปห้าห้าร้อยห้าร้อย
ฮะ
ห้าร้อยห้าร้อย
โอเค อ่ะตรงนี้ขอขอถุงไส้หน่อยนะครับ
ได้เฮียครับได้ห้าพันครับ
สี่พันได้ไหมครับ
สี่พันเก้าครับเฮียสี่พันเก้า
โอ้โห
สี่พันเก้าครับเฮีย
อันนี้ที่ไหนเดี๋ยวผมไม่รู้ที่ผมซื้อเพราะชอบ แล้วถ้าแล้วถ้าแค่เนี้ย
อันนี้เป็นเขาเขียวแดง
ฮะ
นั่นเป็นไอ้เขาเรียกเขาต้นเขาเขียวเขาแดง
อะไรนะครับ
เขาเรียกต้นเขาเขียวหรือไม่เขาแดงนะ
ทวดเขาเขียวเขาแดง
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นของแหลมทรายครับ
เฮ้ย แล้วแล้วถ้าแค่นี้ครับ
ถ้างั้นผมผมตีไม่ถูกแล้วผมสับสนแล้วเฮีย
เอาเดี๋ยวพี่ค่อยๆเคลียร์จะได้ไม่สับสน
ครับได้ได้
อ่าอ่าถ้าอันนี้แพงเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ อ่ะตีราคาให้ผมหน่อย ไอ้แบบนี้ชอบเนื้ออย่างเดียวเลยไม่รู้ที่
ผมไม่เหรอ
อ่าคราวนี้เหลือฝั่งนี้เท่าไหร่ครับไม่เป็นไรใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ
ครับครับครับผมเข้าใจครับ
ที่หลวงพ่อเหรอ
เดี๋ยวผมว่านะ
วัดวัดอะไรฮะ
ไอ้ที่ตรงขาทวดเขาเขียวเขาแดงเป็นศาลเจ้าทำ
อ๋อพระที่นี่เราเลยไม่รู้
เดี๋ยว
ดูสิ
อันนี้ฤาษีไม่ใช่ปู่ทวดหรอครับ ฤาษีทั้งหมดเลย
อันนั้นเขาเรียกเป็นทวด
เหรอฮะ
เออ
ฤาษี
อันนี้เป็นเป็นพิมพ์พระหมอ
ไม่ใช่หมอชีวกอะเผลอๆจะไปปู่พรหมาดิ
อันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนฤาษีเราทำมือ
ไม่รถมีหนึ่งไม่สี่สี่สิบห้าเนี่ยนะสี่สิบห้าได้มา เอาสี่พันห้าเนี่ยนะสี่พันห้าครับ สี่พันห้า ผมขอห้าร้อยแล้วกัน
ผมอะผมมาซื้อเพราะชอบอันเนี้ยซื้อไม่ได้ซื้อไปทำอะไรได้นะครับซื้อเพราะผมชอบ
ผมขอห้าร้อยแล้วกันนะ
สี่พันนั่นแหละครับผมมาไกลนี่ ห้าร้อยเองเนี่ยมาไกล
ผมขอขอเฮียแล้วกันผมขอเฮียแล้วกัน
เอาแล้วแจ็คมึง
ขอเฮียกันครับ
ใช่งั้นถ้าถ้าถ้าโซนตรงนี้เท่าไหร่ครับถ้าไม่รวมฤาษี
วันนี้กันเฮียเดี๋ยวผม
ผมไม่รู้ อ๋อกูชอบไง กูกูซื้อเพราะกูชอบไง
ไอ้นี่ผมผมตรวจผมไม่รู้เนินหรือเปล่านะเฮียผมไม่เสียเมียหนึ่งองค์ผมขอห้าพันห้า อ่าครับ ขอห้าพันห้าเฮีย
ขอเท่าไหร่นะ
ผมขอเอาเอาสี่พันห้าครับตัวทีสี่พันห้าครับอ่าเฮียผมผมแถมผมแถมหนึ่งนี่งงครับมันไม่รู้เป็นเนินหรือเปล่านะอ่าครับ อ่าครับ
อ่ะรู้เรื่องเอา
อ่าครับ
มาก็ช่วยเขาซื้อไปเถอะขอบคุณครับ สองพันห้าร้อยก่อนสองพันห้าร้อยหน่อย
ประมาณสองสี่ใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่พิมพ์อะไรนะ
พอมีราคาไหมพี่
ไม่ไม่พวกนี้ไม่แพง
ไม่แพงไงพี่
ใช่ครับ
เท่าไหร่ได้พี่ถ้าเกิดขายเนี่ย
โหเอาเอาที่รู้ปีจะง่ายกว่ามั้ง
รู้ปีใช่ไหมพี่
ใช่เอาเก้าห้าแปดห้าจะง่ายกว่า พิมพ์มันจะแข็งแข็งไปหน่อย
บอกตรงๆได้เลยพี่ผมซื้อในสนาม
ใช่ ถ้าถามผมนะแท้
แท้พี่
อ่าแต่มันไม่ตรงไอพิมพ์ที่เขาเล่นกันอ่ะ แขวนได้โอ้โหขายจะยาก
ขายได้ยากใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ถ้าขายต้องถูกอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับ ขายได้ต้องขายถูก นี่กี่บาทนะครับ ไม่ได้ปากกาผมไม่เคยเจอเหมือนกัน
มันน่าจะหายากกว่า
แต่ชอบเขาขาย ไม่ใช่พระบ้านเราด้วยในซื้อ พื้นที่เลย ไม่เคยเจอ น่าทันอยู่แหละ
อ๋อทันแน่นอน
นะ
ทันแน่นอน
เค อ้าวยี่สิบสองใช่ไหมโอเค
นี่นี่ พี่พี่พี่ครับ ของแกแกบอกเป็นหลวงปู่ทิมพี่ดูนะ
หา โอ้ยผมอยู่ราชบุรีผมไม่ได้อยู่ระยองอะดิ
พี่เล่นได้อยู่เลย
เอาไม่แพงพี่สี่บาทพี่ เออ
เอาเอาที่ผมเล่นเป็นดีกว่า ขอบคุณนะครับ
ผมเล่นตรงกลาง
ได้เลย ผมก็หาจะพาไปผมกลับบ้านนั่นแหละ ขอบคุณครับ
นี่มันเก่าไหมพี่อยากรู้ว่าเก่าไหมพี่ มันอยู่ในโบโซไหนได้พี่
ไม่เก่าหรอกหลังสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้เป็นกระเบื้องแล้วนี่
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ พระกองที่เนี่ยซื้อมันหนู ฮะ แจ๋ววะ อันนี้องค์เท่าไหร่ครับ โอ้โหแจ๋วเลย เอาเก้าอี้นั่งเลยสามองค์ร้อยเนี่ย คนละราคาดิ ในกองสามองค์ร้อยเดี๋ยวเราจะหยิบปนไปไม่ได้ดิ ดีนะงานประกวดที่เนี่ยมีของด้วยแล้วก็คน ส่งพระเยอะด้วย อันนี้แยกกัน คิดตังครับ
เอาอีกไหมหนูแถมให้เหรียญ
แถมให้เหรียญหนึ่ง
อันนี้คิดสามพอนะคะพี่
โอเค แถมให้เหรียญหนึ่งแจ๋วเลยดิ เดี๋ยวผมหาก่อน เหรียญแถมต้องเป็นพระบ้านผม
ขายขายให้หมด
เยี่ยมโอ้โหนี้ สโลแกนนี้ไม่ธรรมดาขายให้หมด
ของไม่ถูกขายหมดเลย
ขายเอาตังค์เข้าบ้านใช่ไหมครับ
เยี่ยม นี่หายากนะเนี่ย เอานี่แล้วกันศึกศึก โอเค อันนี้ที่ไหนในลงยานี่
ไม่ทราบ
กี่บาทครับ
ถามพี่ดู
ถามเขาดูก่อน
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ อ่ะผมถือนู่นเจ๊ได้ถือนู่น อืม วัดท่าแพ นครศรีธรรมราช มายันนี่เลย
ใกล้ๆ
ใช่ นครศรีพระบ้านเขาเลย
ที่ไอ้เรียนนี่กี่เท่าไหร่
พระแก้วพระแก้ว
พระแก้ว อะ เก้าพันห้าครับพี่
และอินโดจีนนะฮะ
อินโดจีน หนึ่งหมื่นค่ะ
อินโดจีนหนึ่งหมื่นแล้วโสธรนะฮะ
โสธร
กริ่งโสธร
กลิ้งโซกลิ้งโซโสธร ฮะ ไม่ใช่กลิ้งโสธรนั่นที่ว่า
กิ่งสองพันห้าร้อยหรือศูนย์แปดไม่รู้ยังไม่ได้ดูฮะ
สามพันห้าค่ะพี่
โอเคอ่ะรับทราบราคา อ่ะแล้วเจ๊จะวางไปไหนล่ะเจ๊ก็วางไว้ให้ผมสิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่างก่อน ขายหมดเลย
ขายหมดแล้วเจ๊บอกว่านะเจ้าของไม่อยู่ขายหมด อ๋ออันนี้ไม่ต่อโค้ด ไม่ต่อโค้ด ไม่ต่อโค้ด พระแก้วพระแก้วห้าพันได้ไหม
ผักผักไม่ได้ค่ะได้เท่าไหร่คะ ได้เก้าพัน
อ่าแล้วอินโดจีน
อินโดจีน
อินโดจีนไม่มีโค้ดได้เท่าไหร่ครับ
อินโดจีนไม่มีโค้ด เก้าเก้าพันเหมือนกันครับพี่
เจ็ดพันได้ไหม
เจ็ดพันได้ไหม ได้เก้าพัน
โหนี่แปดพันแล้วกันเอาเหลือให้
แปดพันคำเดียว
เออต้องให้
ได้จ้ะ
ทำเจอต้องต้องต้องแก้มา
เดี๋ยว อา โสโสธรสองพันแล้วกัน
โสธรสองพันได้ไหม
มันจะรวมเป็นหมื่นพอดี ไม่สวย
โสธรสองพันได้ไหม
รวมเป็นหมื่นนึง
ได้ข้าวขาวไปเลย
โอเคหนึ่งหมื่นบาทไทยโอเค
พี่ได้ผ่าก่อนนะ
โอเค
ได้ นี่นะ
เฮ้ยพระแก้วเหรียญนี้แพงนะ
แปดแปดพันกับสองพัน
พระแก้วเหรียญนี้แพง
โอเคนะขายถูกนะ
เก้าพันเขาไม่ลดด้วยพระแก้วนครศรีธรรมราช
จริงนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่างกัน
ผมไม่รู้หรอกแต่ผมชอบงาน
เป็นงาน เป็นงานของไอ้งานไอ้
บางอย่างเราซื้อชอบเราไม่รู้หรอก
งานไอ้นี่ไง
แต่พระพี่เขาดีนะ
ศูนย์เจ้า
อาจารย์เอียดเขาดูง่ายหมดเลย
ไม่ไม่ดี
ไหน
เหรียญปิดตา
วัดอะไรนะวัดเงินน่ะเหรอ
เออ
เราเอาที่เรารู้ดีกว่า เราเอาที่เรารู้ดีกว่า เป็นมูลเงินกี่บาท
อันนี้หนึ่งหมื่นนะพี่
จ้า
นี่หนึ่งหมื่นบวก อันนี้หนึ่งอันนี้เอาหนึ่งร้อย
อ่าโอเค เดี๋ยวขอดูนี่หน่อยนะครับเจ๊เจนะ
สอง
แป๊บนึงนะเหรียญนี้อยู่กับผมเหรียญแพงอยู่กับผม ต่อเลย อันนี้มันต้องสร้างแปดกว่า
ใช่
อันนี้ต้องก่อนพ่อมุมใช่ไหม อาจารย์พ่อมุมใช่ไหม
ใช่ แจ็คต่อ
มันต่อไปเท่าไหร่นะ
ต่อห้าหมื่น
เรียนไหน อันนี้
แจมต่อห้าหมื่น
เพราะสอนนาศักดิ์
แปดหมื่นนะเออเรียนนี่ไม่ใช่เจ็ดหมื่นใช่ไหม แปดหมื่นนะแปดหมื่นนะ
เอาเป็นห้า
ลดได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อเขามาเพลงลดได้ไม่เยอะ
พระบ้านเขาพระบ้านเขา เจ๊เบอร์เพื่อนผมว่ายังอ่ะ
ไม่อยากว่างเขาดูดู
ต้องให้เกมกับ
ค่ะ
คำเดียว
ไอพี่พี่พี่เป็นคนห่วงพระดี
ใช่ก็ห่วงเขา มันมาแพงด้วย
ใช่
บางทีก็ขาดทุน
ก็อย่างชอบยังไงคำเดียว
คนห่วง คนคนห่วงพระมักจะซื้อพระดี เพราะแกห่วงพระแกต้องซื้อพระแพงอยู่แล้ว อ่ะไม่เป็นไรจบแค่จุดนั้นครับ ขอเลขบัญชี
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย
โอเคอู้ ดันสแกนติดด้วยนะแน่นอนมาละสแกนทันด้วยอ่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริง
หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสแกนทันด้วยเออ
ใส่
เติมเงินพร้อมเพย์เวเลวดี
เรวดีเวสสัน
โอเค เรียบร้อยเช็ค message ด้วยนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย
เราผมโอนไป
เป็นพี่หนูต้องโอนให้พี่กลับไป
อ๋อนั่นเป็นหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย
หมื่นสองพันสามร้อยแต่พี่โอนมาหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย
อ๋อผมจำได้คือผมเก้าร้อยแค่นั้นเอง เอาไม่ต้องคืนหรอกเก้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวหาพระเดี๋ยวหาพระ เดี๋ยวหาพระเก้าร้อยก่อนไม่ต้องคืนก็ได้เอา เอาหาไปอีกเอา
โอนใจมันเหตุ
เอาแสดงว่าเจ๊เขาเป็นคนซื้อตรง
ไม่เอาค่ะ
ไม่ใช่ของเรานะเจ๊บอก
อ๋อเขาจัดในนามชมรมพระเครื่องเมืองใต้เลย
แต่ถือว่างานเขาโอเคนะคน
เฮ้ยชอบ ดีไหมเจ๊งานเขาจัดดีไหม
ดีค่ะ
เห็นไหมเจ๊ยังบอกว่าดีเลย
แสดงว่าพี่ขึ้นไปเป็นกรรมการนะ
คะ
พี่เขาขึ้นไปเป็นกรรมการใช่ไหม
เป็นกรรมการ
ผมชอบเจ๊นะขายให้หมด <laughs> แสดงว่าที่บ้านมีเยอะ
อย่าให้เหลือกลับบ้าน
อืม แต่
จะขายง่ายในงานนะ
งานประกวดมันมีคนมารอซื้อไงมันก็จะขายง่ายหน่อย ใช่ไหมก็เดินทางมาซื้อ
แต่แต่เมื่อ
โอเคไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับไปแล้วนะจ๊ะกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าหลวงพ่อที่คุณแขวนอยู่แท้หรือเก๊ ส่งตรวจกับ SK Check สิครับแค่องค์ละหนึ่งร้อยบาทรู้ผลง่ายๆภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
เยี่ยม